กูแค่อยากให้มึงได้ลอง เอ้ยเจอห้องอย่างเร็ว เมื่อกี้เราเลือก map ผิดจริงๆด้วยเว้ยนัดแล้วเมื่อไหร่กูไม่มาแล้วทีอะค้างหน้าผู้หญิงเอ่อใส่เสื้อในสีชมพู
เออ มึงดูแต่ละคนดี
เออ มึงดูปืนนัดมึงดูปืน มึงดูปืน มึงดูปืนดิแค่ปืน
เออ
แค่ปืนเราก็แพ้แล้วว่ะ
ไอ้เหี้ยปืนเรือง
มึงดูปืนเข้ากันดิ
ปืนเรืองแสง
แค่แค่ปืนเราก็แพ้แล้ว อะไรกันนี่ นี่มันอะไรกัน
ไอ้เหี้ยกูยอมแพ้เลยได้ไหม
แค่ปืนเราก็แพ้แล้วว่ะ
ลงไหนลงไหน
เรากูมีให้สองกูมีให้สองกรณีเว้ย มึงอยากลงไปบวกแบบบวกชิบหายไปว่าแต่ตายโหงหรือว่ามึงอยากจะเอาชีวิตรอดในชีวิตในโลกนี้ก่อนวะ
กวนกระสุนอะเวลาโดนกระสุนอะ กดติดตามมึงอยู่
น่าจะมี นี่มึงดูเห็นว่าคนสองคนนั้นน่าจะโหดน่าดูเลย ที่กำลังบินไปลงตรงนู้นมันไม่มันมีคนลงกับเราด้วย
ไม่ดู เอ้ยมีคนลงมาเราด้วย
เฮ้ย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 
ออกขวาออกขวาออกขวา
นี่แหละไอสัตว์มึงไว้กระสุนไหนเวนมึงไอ้นัทไอสัตว์
ไอ้ ออกขวาคนออกขวาคน
เฮ้ยกูมันมันมันมีคนลงหลังคานี้ด้วยนัทนี่มันมันจะลงหลังคาตรงนี้เว้ยเรารีบเราต้องได้ปืนไว้เราได้ปืน
อ้าว อ้าวชิบหายแล้ว
ไม่งั้นเราจะกลายเป็นไก่เขายิงแต่จริงๆเราก็เป็นไก่กันอยู่แล้วแหละ
โอเคโอเคโอเคปืนปืนปืนกูได้ปืนแล้ว
มึงได้ปืนแล้วเหรอมึงได้เร็วเร็วจังวะ ให้กูขอบ้างดิ ไม่มีปืนให้กูเหรอ เฮ้ยเกินไป ไม่มีปืนเลยอ่ะ เราจะเป็นไก่เขายิงกันจริงๆใช่ไหมนัท
เออ
นี่เว้ยเราเราต้องเพลงเกิดเป็นคน <coughs> เป็นแฟนคนจนต้องทนหน่อยเนาะ
ต้องทนหน่อยน้องอุ้ยอุ้ยมันยิงกูแล้วมันยิงกูแล้วมันยิงกูแล้ว
<laughs> แตกไอสัตว์
โอ้ยโอ้ย
กูบอกแล้วไอ้เหี้ยไม่เกินนาทีเรายังไม่ได้ปืนเลยอ่ะนะ
เออ
มึงมึงก็อ่าไอสัตว์แตกอ่าคอนเทนต์ดีๆนี่เอง
เฮ้ยบนหลังคาไม่อยู่บนหลังคาไหมน่ะ
เห็นแล้วมั้งยังไม่เห็นเลย
ฆ่ามันดิมึงฆ่ามันดิมึงฆ่ามันดิ
มึงก็ก็แย่แล้วไอ้สัตว์เขาก็ยิงกูดิ มึงดูปืนดิอ่ะอุ้ย เฮ้ยนัดเดียว
ใช่เหรอ
ใช่มันดาวเลย เฮ้ยนัดมันยิงกูนัดมันยิงกู
อุ้ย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  อุ้ย จากไหนวะข้างหลังมึงข้างหลังมึง
ข้างหลัง กูไม่เคยเฮ้ยนัดนี่นี่นี่ step นี้เขาไม่ค่อยใช้กัน
ลองพ่อขึ้นมาหลอยหลังมึงนะ
<laughs> กูก็หวังว่าอย่าเป็นอย่างนั้นเถอะกูขอร้องอะ
ลุกบน
ว่า
ฮิวฮิวมึงฮิวก่อนมึงฮิวก่อน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้โอ้
นี่เป็นไงเล่าเป็นไงเล่าเป็นไงเล่าโดนลูกซองไม่โดนไอ้อะอ้าว
โอ้โอ้โอ้ ในบ้านอ่ะ
ออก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 
โอ้โอ้ไอสัตว์สู้เขาไม่ได้เลย
<laughs> เป็นไงไรสัตว์บอสกระสุนดีนักไอเวนนั่นน่ะนะเกิดเป็นคนจนก็อย่างนี้แหละนะนะเด้ย
เออ
มีใครใจดีพอจะแบบ donate ให้กูสักสองสามหมื่นไหมเอาไปเติม Free Fire อะไรเงี้ย donate ให้กูสักแสนหนึ่งกูปิดช่องเลย
อืมกูไม่ทำเลยละ
สองล้านแปดเลยนะเว้ยผู้ติดตามสองล้านแปดเลยนะเว้ย แค่ผู้ติดตามกูก็กินขาดแล้ว
เฮ้ยเราทำเราทำได้กูดิ
โอ้โหมึงยังจะหวังข้าวอีกเหรอแค่สภาพมึงกับกูนี่ก็ไม่ต่างอะไรจากแบบ จริงๆมันก็ newbie อะไรเหี้ยเด็กเด็กกระโปรงมึงกับกูนี่เหมือนเด็กโปกจริงเลย
ถามว่า
ไอ้เหี้ยคน
ไหน
ข้างหน้าเรามึงไม่เห็นเหรอไอ้สัตว์โอ้เราเขาได้ปืนแล้วนะเขาได้ปืน
วิ่ง วิ่งวิ่งวิ่งวนวิ่งเข้าบ้าน
วิ่งแล้ววิ่งอยู่นะวิ่งอยู่วิ่งอยู่ไม่ได้เหี้ยอะไรเลย
กูวิ่งเข้าบ้านกูวิ่งเข้าบ้านนี้กูวิ่งเข้าบ้านนี้
นัดนัดนัดกูโดนนัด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 
กูเก็บปืนกูเก็บปืนอยู่
นัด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 เฮ้ยมันยิงกูไม่โดนมันยิงกูไม่โดนด้วยมันยิงกูอ่า
กูได้ปืนแล้วกูได้ปืนแล้ว อ่ามึงอยู่ไหนมึงอยู่ไหน
กูอยู่ในบ้านอ่ากูตาย
มึงทำอะไรเพื่อนกูมึงทำอะไรเพื่อนกูมึงทำอะไรเพื่อนกู
เป็นไงเล่าเป็นไงเล่าเอาเลยเว้ยเอาเลยเว้ยเป็นไงเล่าเป็นไงเล่า
มึงทำอะไรเพื่อนกู กูกูกระสุนกระสุนจะหมดกระสุนจะหมด
มึงขึ้นไปข้างบนดิเขายิงกันน่ะ
มันอยู่ไหนอ่ะ
อ้าวลงไปข้างล่างแล้วเหรออุ้ยอุ้ยอุ้ยปืนโคตรเยอะ
มันไปไหนแล้ววะ
ฝั่งในบ้านนั้นน่ะไอ้บ้านอีกหลังนึงอ่ะน่ามึงเห็นแดงๆใน
มัน
นั่นไงนั่นไงมึงเห็นมันยังนั่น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  เย็นเย็นเย็นอุ้ยอุ้ยอุ้ยเอาเรื่อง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 นะ
มึงจะไปไหนมึงจะไปมึงจะไปไหน
สู้ๆเว้ยนะสู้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 
อีกคนนึงไปไหนวะ
สู้สู้สู้ๆอีกตัวหนึ่งน่าจะอยู่ในบ้านแต่มึงไม่ซ้ำมันน่ะเผื่อเพื่อนมาชุบนะเว้ยไปฆ่าเขานะโชว์เฉิดฉายนะมันอยู่ในบ้านเนี่ยบ้านข้างหน้ามึงเนี่ยเออนั่นแหละบ้านหลังนั้นน่ะมึงต้อง
ไอ้เหี้ยแต่กูมีกระสุนสามสิบ
เออนั่นแหละมึงมึงชนะแน่นอนเว้ยนัดเพื่อนอุ้ยอุ้ยอุ้ย
โอ้ย
นั่นน่ะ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 มันยิงกันอยู่อ่ะ
นี่แหละสายตุ๋ยสายตุ๋ย
เอาเลยเว้ยเอาละอะ มึงเอาลูกซองยิงระยะไกลใครสอนมึงวะเฮ้ยกูไม่เคยสอนมึงนะแบบเนี้ย
อุ้ยอุ้ย กูไปละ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 
กูไม่เคยสอนมึงด้วย เชื่อกูนั้น
กระสุนกูมีสามสิบนัดกระสุนกูมีสามสิบนัด
นั่นแหละนะนั่นแหละนะมันมันคือมันคือชะตาชีวิตมึงเว้ย ยิงมานัด ดีกระโดดยิง ซูมซูมมึงซูมอะไรวะ อุ้ยเข้าหัว แล้วมึงจะมีแวววะแรงบอลนะนะ
เออ
<laughs> อุ้ยเอาเรื่องอ่ะ
เออ เว้ย อุ้ยอุ้ย
อยู่ไหนวะ
เออ
แล้วคนโง่สองคนในเกมนี้โอ้ยเหี้ยแค่ชุดเอาเลยเว้ยเอาเลยเว้ย เอาเลยเว้ย
โอ
อุ้ย้ เย้เท่นะมึงเก่งจังวะ เย้เจ
ก็มาเว ก็มาถึงเวนเอากระสุนหมด
มึงไม่เห็นกระสุน
เหี้ยเราวนกระสุนกูหมดของแท้เลย
<laughs> ฆ่าได้เยอะเหมือนกันนะเนี่ย
เนี่ยพี่มันหล่อเท่
<laughs> แต่สภาพมึงไม่หล่อเท่เลยมึงอะสภาพมึงไม่โคตรจนอะสภาพอย่างจน
ฝีมือเขาเรียกฝีมือเว้ย
<laughs> แล้วแล้วที่มันขึ้นว่าบอลนี่มันคืออะไรวะ
ไอ้สัตว์กูเพิ่งเข้ามาเล่นเนี่ย
อ๋อ
ใจเย็นๆเดียวโหคนเราอะพี่ไม่อยากจะคุยน้อง
จะรอ <laughs> คุยสักหน่อยเถอะมึงอย่าไปยอมแพ้เว้ยอย่าไปยอมมึงจะไปยอม
ก็มาเว
มันไม่ลงมารอ
มาดิมาดิ มาดิ
อ่ะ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  ตุ้มตุ้มตุ้มเยเจหลัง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 
จ๊ะเอ๋
อ่ะอ้าว
มันอยู่หลังหินมันอยู่หลังหิน
มึงไม่เห็นคนยิงอ่ะอยู่ข้างบนนั้นอ่ะ
ช่างแม่งมันก่อนมันคานทำไมนะ อะไรของมันวะนะ
อันจริงกูกูไม่ได้ทำอะไรเลยกูนั่งดูมึงอย่างเดียว
เพื่อนเพื่อนแบกเพื่อนแบก
เพื่อนแบก
ขอกระสุนสักหน่อยได้หรือเปล่า อู้อู้ของเต็มเลย
พี่นัทครับบุกหน่อยครับอยากเห็นพี่ยิงคมๆเนี่ยเห็นไหมนัทมึงต้องบุกแล้วโอ้โห เอฟ ซี พิมพ์มาขนาดนี้
มึงดูจะบิ้วกูเต็มที่นะ
กูไม่ได้บิว เอฟ ซี เขาพิมพ์มาเนี่ยมึงดูดิ
เอ้ยจะรอดไหมเนาะจะรอดไหมเนาะ
กูต้องดูอะไรแบบนี้ไปอีกนานแค่ไหนเอาเลยเว้ยเอาเลยเว้ยไอ้ไอ้ไอ้
อืม หลบก่อนไม่ดีเปิดเผยไม่ดี
เย่เย่เอ้ยเหลือหกคนแล้วเว้ยนัทเรามีสิทธิ์ที่จะชนะเลยนะเว้ย
ใช่ถ้ากูแอบอยู่อย่างนี้เรื่อยๆ
กูคิดว่ามึงต้องชนะเว้ยมึงต้องชนะจริงๆมึงต้องชนะ
กูจะชนะด้วยกระสุนห้าสิบนัดที่เหลืออยู่
เอ้ยเหลือหนึ่งคนแล้วเพราะมันน่าจะกำลังหามึงอยู่เว้ยอะไรเนี่ยพี่นัทครับสู้ๆนะครับสู้ๆนะครับเป็นกำลังใจให้ตลอดเลยครับติดตามมานานแล้วตั้งแต่สิบปีโอ้ยนัทคนนี้เขา
อ้าว
เอฟ ซี มึงนานเหมือนกันนะเว้ย
สิบปีกูเลยยังชอบเลยอยู่ไหนเนาะ
นั่นน่ะสิอยู่ไหนเนาะ
อยู่ข้างล่าง
อาจจะใช่มั้งเพราะมันมี airdrop ด้วยอ่ะมึงเดินต่อแต่ต่อแต่อย่างนี้นาน
เป็นไปได้ อยู่ไหนเนาะไหนเนาะอยู่ไหนเนาะออกมาเถอะมาสู้กันให้มันจบจบเถอะ
อุ้ยยิงยิงยิงอุ้ยอุ้ยอุ้ยเขาเปิดก่อนด้วยเขาเปิดก่อนด้วยต่ออุ้ยอุ้ยอ่ะแตก
อ่ะแกเออกูจะเอาอะไรไปสู้เนี่ย
ถือว่าพยายามได้เต็มที่
เออกูแบกมึงกูแบกมึงเลยเนาะ
โอ้ยเวนกูแค่แค่ตายก่อนอยากให้มึงเก่งขึ้นเว้ยมันคือวิธีการสอนของกูกูอยากให้มึงเก่งขึ้นมึงต้องเข้าใจนะเว้ย
เหี้ย เกี่ยวเหี้ยอะไร
มึงต้องเข้าใจในจุดจุดนี้ด้วยนะเว้ยกูอยากให้มึงเก่งขึ้น
ตายตั้งแต่ต้นเกมเลยไอ้สัส